ปั๊มในโรงงานอุตสาหกรรมมีหน้าที่ทำอะไร คลิปนี้เราไปดูกันนะครับ สำหรับปั๊มในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าปกติเนี่ยเพื่อนๆคุ้นเคยกันเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยปั๊มน้ำที่บ้านถูกไหมครับ แต่ปั๊มในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ ซึ่งปั๊มในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะใช้ในการส่งของเหลวเท่านั้นนะครับ ปั๊มเนี่ยจะมีหลายประเภทมากมายนะครับ แต่ในที่นี้ขอยกตัวอย่างปั๊มยอดนิยมตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ คือปั๊ม centrifugal นะครับ หรือปั๊มหอยโข่งเนาะ ซึ่งหลักการทำงานนะครับ ของเหลวเนี่ยจะถูกส่งผ่านระบบท่อมานะครับ แล้วของเหลวเนี่ยจะวิ่งเข้าด้านขาดูดของปั๊มนะครับ หรือด้าน suction นะครับ จากนั้นเนี่ยของเหลวก็จะถูกดูดเข้าไปเนาะ ของเหลวเหล่านั้นนะครับจะวิ่งไปที่ impeller eye นะครับของใบพัดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยของเหลวเหล่านั้นเนี่ยจะถูกเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับ ทำให้ของเหลวเหล่านั้นเนี่ยมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะครับ พอด้านขาออกที่เป็นด้าน volute นะครับ ของเหลวเนี่ยที่มีความเร็วสูงๆนะครับ จะมีความเร็วที่ช้าลงและเปลี่ยนไปเป็นแรงดันในที่สุดนะครับ สุดท้ายของเหลวที่ออกจากด้านขาออกเนี่ยหรือด้าน discharge นะครับ จะมีความดันที่เพิ่มขึ้น แล้วก็มีอัตราการไหลที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยโรงงานก็สามารถเอาของเหลวที่มีความดันและอัตราการไหลที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในโรงงานได้ต่อไปนั่นเองครับ